สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงจ้าเบิดสุขุทุกคน
ติดตามหรือว่าเบิ่งจะตลอดมาขวบ
อ่ะมาเจอ เอฟ ซี เอฟ ซี เบาดาวบ่
ที่เบาฝั่งลาว
เอฟ ซี เบาของเราเอาอีกแล้ว อัน
บะหมี่
หนูแน่ๆมะพร้าวได้ไหมคะ
คุณได้ขึ้นก่อน
บะหมี่ไปก่อนเหรอ
น่ะบ่ได้เห็นจื่อแต่เรานี่เมื่อกี้นี่
เอ้า มาพอ เอฟ ซี ทางขึ้นบันไดพี่น้องเลย
จื่อชื่อนะก็เบิ่งจะตลอด
ขอบใจละลายเด้อ สาวจอยเห็น เอฟ ซี ไหม ฮะ จอยยังมองนะเฮ้ย ไม่ค่ามะพร้าวหน่วยจะได้นะอันมะพร้าวต้มบ่ ไปกินมะพร้าวต้มเด้ มาพอ เอฟ ซี ทางขึ้นอีกวาย โอ้ยพี่น้องเอ้ยพอ เอฟ ซี สามร้อยสิบแปดขันบันไดเพิ่น หนูเทพ <laughs> อีจอย จะรอดไหม สามร้อยสิบแปดขันพี่น้องจ้าวัดโพสีเนาะ บอมี เอฟ ซี จะอยู่ทางลุ่มเด้อ <laughs>
เมื่อยพี่น้อง พักสองรอบแล้ว
สามร้อยสิบแปด
จะไหวไหม
สามร้อยสิบแปดขันเด้อเฮ้ย
เครื่องหนึ่งนะ
หาเสื้อว่าอันดึงค่อยขึ้นแน่ ค่อยขึ้นบ่ฮอด
สามร้อยสิบแปดขัน บ่าวมีเศร้าซองเถื่อ บ่ อืม
ก็พอเอ้ยหุ่นดีเนาะเอ้ยแข็งแรงเอ้ยหุ่นดี
<laughs> โอ้ โอ้สามร้อยสิบแปดขัน เจดมเจดำคอยดมอย่าดมแล้ว ฮะ
เดียว สุดเลย
ฮะ แล้วเครื่องนี่นี่
แรกเลย ทางสั้นทาง
ว้า
อะไร
ดมอย่าดมอย่าล่มกับพี่น้อง
ไป
พกติดตลอดอันนี้
ขาลงนี่ก็ลงข้างบอลเก่าเป็นบ่
โอ้
ห้องห้องขึ้นห้องขึ้น
วัดยังครับ
วัดผู้สี
วัดภูสีพี่น้องเอ้ยนคร
ผู้สีจุดใจกลางเมืองหลวงพระบาง
จุดใจกลางของเมืองหลวงพระบางว่าซั่น
ยังบ่เมื่อยสั่น
ฮะ
มหัศจรรย์อยู่แล้วต้นต้นจำปา
อืม
ค่ะนางวันก็เด้อนางวันในโฆษณา
อืมผู้ สามร้อยสิบแปดขัน
บ่ไหวบ่ไหว
พักผ่อนพี่น้องก็สั่นขึ้นบ่ไหวเด้อ
ไปแน่แม่ ไปแน่แม่เจ้าของหรือเจ้าของก็ไปบ่ไหว
<laughs> อืม <laughs> เครื่องนี้ยังเอ้ยเอ้ยตลาดนี่ตลาดเท่านะ
อันนี้หลุมนี่
แถวนี้เนาะก็มา
ถ้าอย่างอยู่กลางคืนกับที่เห็นหูพญานาคทางขึ้น
อื มโอ้
ไปนำตกมาเอาไปนะ
จากมุมไหนล่ะเด้อ
โอ้คือไปถ่ายตู้มาเอา
ผู้ได้บ่เฮาไป
เอาออกทางได้สัออกไปทางหน้าผู้
อืมน่าจะเป็นทางพี่บ่จัก
แล้วก็ขี่ไต่ไปผู้
โอ้ย
แล้วก็จอมผู้ที่สูงที่สุด
ยังมีขาตั้งกล้องอยู่ขึ้นแล้วเนาะ
อาจจะอยู่แถวนี้
ว้าตัวพี่น้องเอ้ยสังเกตหน้าเฮาเด้อ
สภาพพี่น้อง สภาพ
สภาพกันคนเผาถ่านเนาะ
สวัสดีจ้า
คนเผาถ่านมันก็พอซ้ำ
เอาอยู่คือมือพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่แหละพี่น้อง
อืม
เบิ่งเหือ
อืม
นี่ว่าทีมงานเผา
อืมแม่น
เฮบากก็ให้เผาแต่ทานอะไรกับไว้ได้อพี่น้อง
แม่นแล้วนะ
เสือขาวซื้อก็เสือดำเจ็บเลย
เอาขายถ่านในเงินนะครับไปจากมาเที่ยวอยู่
บ่ได้
ใช่ใช่เงินเลยเอามาไม่ใช่ไหนนี่
<laughs>
อาชีพเผาถ่านยังมีอัน
บ่ฮอดยอดจอดถึงพี่น้องเอ้ยแต่
เงินมาเที่ยวบ่
นี่ไง
เอาเบิดเป็น
แต่ว่าหามขึ้นเนาะเพิ่นเขียนว่าหามขึ้นเด้
เบิ่งขึ้นมาเห็นกันขึ้นมาเห็นกันอยู่จอม
ที่นำ
เห็นบางคนเป็นลมนะ
สู้
หน้าแดง หน้าลงมันเป็นหยังดอกกิ้งลงไปโลด
พี่น้องเอ้ยตอนขึ้นมามีคนเป็นลมอยู่ครึ่งครึ่งทางเนาะผู้หญิง
ล่าง
ปปฐมพยาบาลอยู่
ใช่
ข้างทางขึ้นมานะเป็นลม
เออเราเห็นอยู่
เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้คือจุดชมวิว
นี่ก็สิเป็นแม่น้ำคลองแม่นบ่
มันสิเซฟฟี่เองไปเซฟฟี่
บ่ได้ครับมันเหนื่อย
เอาได้
<laughs> ตกปูลงไปเลย
จะไปเก็บอยู่ใช่
คิดเบิ่งคนใต้สะพานน้อยๆเนาะ
นู่นเนี่ยมัน
อืม เจ้าอยากไปบ่อยากเบิ่งให้เจ๊ดำ
บ่ไหวอหลี
ไม่ด้านหนึ่งเนาะเนี่ยป๊อโธ่ กลางกลางเมืองของเมืองของหลวงพระบางบ่แม่นบ่
อะไรกัน
ใจกลางของหลวงพระบางพี่น้องเอ้ย
อยู่ผมได้เท่าผมมาดู
คิดบางคนรถแล่นในสะพานตัวน้อยๆนึง
แล้วมันจะถามหาหมอมาอยู่กันยังบ่
ไอ้จ้อย จอยมึงจะรอดไหม
เขาจะหู
อีเสี่ยว
รอดสิค่ะ
มีต่อสิเลาะ
เศร้าจักเถื่อเจดำขึ้นมานะ
สองเถื่อ
หัวเช้าหลายเถื่ออีกได้อเฮ้ย
เอาอีกนะเดี๋ยวใช้เผื่อขึ้นมาเลย
เอ๊ะผัดขึ้นมาจะมีผัดบ่ได้เมื่อยได้
อืม
ขึ้นมาตะวีก็มาเช้า
บัดแล้ว เพราะเขาว่าว่าสามร้อยสิบแปดค่ะหรือหัวเขาอ่อน <laughs> พี่น้องเอ้ย
อุ้ยเช้าหลายเถื่อเปิดสิโห
อืม
เอาถาเรามีแต่ถา
น้องโอมแล้วมาเมื่อยผู้เดียวแล่นตึบๆๆๆๆ
จนหอดจนหอด
มันตื่นเต้นนะนะ
มันก็สิสามารถอ้อมได้เบิดแหละรอบ
แม่แล้วก็เห็นแบบ
มาเบิ่งมาเบิ่งเฮ้ยจ้าผู้เฮ้ย
พี่
ฝรั่งนำนะจ้านี่ฝรั่งเพิ่นก็มา
อืมอืม
ขึ้นขึ้น
คนหลายโพดโพเลย ไอ้ตัวเล็กมันเก่งกว่าเฮาอีก
อืม
มันภูเขารอบๆเมืองเลย
เอ้ ย
งามแบบ
ตอนลงก็สิบ่เมื่อยปานใดว่ามันทางหย่อน
สุดเนาะมัน
ย้อน
มัน
ย้อนกูเหมือนเก่า
มันยอมมันคือหัวซาคันตี
ขึ้นมากลางทางอะ ขอนทางเพราะมีคนเป็นลมอยู่
เอาต้องเอาน้ำปิดตา
เรียกไปเพราะว่าหัวมันแม่นทีมงานบ่บ่แม่นเออเดี๋ยวโล่งอกไปแน่
เมืองเนาะมันเลยอันสามารถ
คิดว่าเอาอยู่
โอ้ย
อะไร
คิดว่าน้องโอมมันเป็นผู้หญิงเนาะ
โอ้ยที่มาฮะคันที่มาเฮาเราคือเอง
อ๋อ
จ้า
บ่อีจอยแล้วคิดว่าย่านอยู่อีจอยมันเป็นลม
อืมแต่ยังแต่ยังอยู่ทะลงตอนหลังอยู่
ป้า
จอดมันลัง
อืมเขาก็ว่า
พาเรือมานั่งพักผ่อนไม่รู้
มันเสือแล้วเปียกเบิดละ
อืม
โอ้ย
คันหัวแบบนี้ก็ ซื้อผ้าเย็นมาละ
แม่น
สมเขาเป็นลมเลยเนาะ
ทำบไว้นะ
อากาศมันร้อนละ
เอานี่
ไม่ใช่แต่แม่มันเต้นมาผ่าจะเท่ใช่ป่ะ
เดินตลอดบ่มักเหนื่อยนะจะเป็นยัง
พ่อจะเป็นพาวี
นั่งพักก่อนพี่น้องจ้า ไม่ไหวแล้ว ทีมงานเผาถ่าน
ที่งานพอทานเอาไว้จริงๆบ่เฮ้ย
ปานปานนี้มาแรงสิไปหาหล่อบ่
อืม
นี่สิเป็นทางลงนอนข้างในก็สิเป็นงานของไหว้พระเนาะกราบพระเรียบร้อยแล้ว ไม่ไหวจริงๆ ใจกลางเมืองหลวงพระบาง
บ่กูถือหนูนะแต่นี่น้ำมันเบิดแล้ว
กินแล้วมันเบิดแล้วน้ำมันว่าจะตอนมันน่ะ หน่วยละสักหน่วยละสิบแปดบ่เนาะนะ
อ่าโถ
พันจักจะลง
เขาจะไปตากเสื้อผ้าใส่มือนะ
อืม
จากแล้ว
ถามเบิ่ง
ข้างล่างเขาตากไปอยู่เขาไปแนมมันนะแต่ว่ามันเขาตาก
ซื้อกลางเมื่อตาก
อืม
ดังกันในตู้เนี่ยมี
บ่
อืมมีอยู่ในตู้เฮาสามสี่อัน
จักแล้วมื้อนี้บ่ได้เบิ่งแล้วบ่ได้
งอบ่มีเลย
มีแต่ปัญหาคือมันมีหมองตากบ่
อืม
เดี๋ยวไปถามเขาเจ้า
ไปหาซื้อขนมมากินนะก่อนสิย่างลงนี่
ว้าตัวไปซื้อใส่เด้
นี่น่ะทางลงนี่น่ะ
ใช่
อ้าโตโอมึงเรียกบ่เห็นบ่ซื้อขายขนม
เอาเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่อ่ะไปต่อ
บอกซะเอ้ยมาเดี๋ยวนี้
เขาไม่อยากลงหาก็ลงทางหลัดนี่
จักเจออยู่ใช่ โดนเลยบ่
จวกลงไปโลด
ตะเลย
บาดเมื่อจะบ่เห็นแล้วเนาะจะหาศพมาบ่เห็นเนาะ
<laughs>
ไปทางลัด
กิ้งลงบ่มีว่ากิ้งโลดไผสิกิ้งก็กิ้งโลด
ยืน มันก็ยากันบ่เห็นนี่
ป๊าโทรไปบอกเด้อเด้อย่างลงเข้ามาเมื่อไปแล้วตลาดนี่นะ
ไปหั่นแหละ
ไม่ไหว
เพราะเนี่ยมุมสูงเราประจักษ์ไปทางไหนเป็นทางไหนเนาะ
อืมแม่น
ยกแม่แก เดี๋ยวสัญญาณนี้
ฝั่งแม่น้ำคองพี่น้องฝั่งตะเวนตกเนาะผู้ใดก็มาท่าเบิ่งตะเวนตกยามแลงๆส่วนมากก็สิเป็นชาวต่างชาติเราฝรั่งเนาะพี่น้อง ทางเมืองนอกเรา ใส่ละเอียดไปทางไหนล่ะ <coughs> แสงตะเวนพี่น้องเอ้ย เหลืออีกน้อยหนึ่งเนาะมันสิตกเนาะ อืม ป๊า เขาเจ้าก็อยากเบิ่งวิวกันพู้น <laughs> พู้นน้องโอมบ่อนเขาเจ้าขายขนมน่ะข้างหน้าพู้น ไปยัง <laughs> เขาเจ้ามักแดดอยู่แล้วเนาะเขาเจ้าบ่ร้อนดอก
โอ้ยติดตั้งกล้องตั้งหยังไว้พวกนักท่องเที่ยวเนาะเขามัก
แม่นเขาเจ้านักท่องเที่ยว
เขามักมาเบิ่งแบบนี้
เอ้าเราก็ยังมักเบิ่ง
แต่เราก็ยังมัก
ครั้งแรกคือกันครั้งแรกพี่น้องจ๋าแม่นแล้ว
ครั้งแรกในชีวิตเอ้าคือไปพู้นแล้วบ่ท่าเพิ่นตกดินบ่
เด้ เจ๊ดำหวะไก่จ้อย เพิ่นสิลงอยู่ดอกฝรั่งตกยนต์น่ะ
พ่อนั่นน่ะ
เจ๊ดำเรา ท่าเบิ่งตะเวนตกดินเนาะอืม รู้สึกว่าสิมีอั่นซุมเราเนี่ยบ่หลายเด้อ จุดนี้ก็สิเป็นขายน้ำขายคันหมากเบงเนาะ พระอาทิตย์ตกดินรอพี่น้องไผก็รอลุ้นเนาะ อืม ใส่ละเข้ามามีเด้อซะ อืม
เป็นลงเป็นบาง
คนหลายลีรอเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นบางนี่ถึงจะลง
ข้างบนนี่เขาหามขึ้นเด้อ หมดนี้ก็สลาแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี